เด็กผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนตอนกี่ขวบครับ
ปัจจุบันเราพบว่าเริ่มมีได้ตั้งแต่อายุ9ขวบนะคะ
อืม
แต่ว่าเกิดว่ามีสัญญาณว่าเช่นหน้าอกมันเริ่มขึ้นไวเนาะก่อนจะ9ขวบเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติแล้วรีบหาคุณหมอเด็ก เพราะฉะนั้นการที่เวลาเรามีลูกหรือว่ามีเด็กเล็กอยู่ในบ้าน ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงนะคะ เวลามีคุณหมอเขานัดฉีดวัคซีนไอ้พวก
อืม
Well Baby Clinic นัดตรวจร่างกายประจำปี ต้องพาไปเพราะคุณหมอก็จะประเมินเรื่องของพัฒนาการแล้วก็การ เติบโตของเด็กได้เขาจะมีการตรวจว่าอย่างในน้องผู้หญิงเนี่ยก่อนจะมีประจำเดือนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของหน้าอกนำมาก่อนนะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าบางทีอ่ะเราไม่พาเขาไปหาคุณหมอเป็นประจำเนี่ยเดี๋ยวมันจะพลาด
อืม
สัญญาณบางอย่างไปที่เราไม่ได้สังเกต แล้วเดี๋ยวพอรอบเดือนเขามาไวกว่าปกติเนี่ยมันก็จะมีความผิดปกติของต่อมไร้ท่อบางอย่างเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาสุขภาพอย่างอื่นตามมาหรือว่าในแง่ของความมั่นใจเขาก็จะไม่ได้สูงเต็มที่อย่างที่เขาควรจะเป็น
ค่ะค่ะ
ค่ะแต่ว่ามีประจำเดือนครั้งแรกเนี่ยหลัง9ขวบไปแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืม
รักคืออะไร